ได้เลยโอเคปั๊บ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 ขอครบหน่อยนะปั๊บปั๊บปั๊บอ่าถ้าผิดหน่อยเห็นโลโก้หน่อยนะหนึ่งสองสาม โอเคขอสุดท้ายนะครับ
บอกรักวันวาเลนไทน์ของ
นี่สามสองหนึ่งอ่ะบอกรักกับ
ไป
อันนี้เลยแคมเปญมาคัชบิช
มิเนเร่มิเนเร่ค่ะ
บอกรักให้โลกรู้ครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆที่ทางมิเนเร่ได้เชิญหนูกับเฮียให้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ
ครับ
crush บอกรักให้โลกรู้กับแคมเปญ Crush on You ครับ
นี
ดีใจมาก่เลย
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักโลกนะครับเพราะว่าโลกมีใบเดียวนะครับผมโลกก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อเราก็อย่าลืมมาครัชบิดขวดนะครับผมแล้วก็เอาขยะเนี่ยไปรีไซเคิล
บอกรักโลกแล้ววัน
เออ
ใช่ครับ
นี้บอกรักใครบ้างบอกรัก
บิดบอกรัก
วันนี้บอกรัก
อ่ะแต่แต่ละคนเวลาบิดแล้วเราจะบอกรักใครคะ
เอออันนุนิวนุนิวดูก่อน
อ่ะพี่ นุนิวก่อนนุนิวก่อน
เวลาบิด
ปิดแล้วบอกรักใคร
เวลาบิด
แล้วบอกรักใครล่ะครับ
มันเป็นโปรเจกต์ไงแบบบิดบอกรัก
อ๋อบิดบอกรักงั้นบิดอย่างนี้ได้
เอา
เอ้ย
ไหม เอาก็ไม่
เฮียเลยเหรอ
บิดกล้าม
เออบิดเกียร์ไปเลย
เออ
นั้นบิดเฮียให้เป็นเกลียวเลยมา
แล้วบิด
โอ้ ได้รักมากๆเหรอฮะ
โอ้โห
อะไรนะฮะ
ได้รักมากๆเหรอคะ
น่าจะเจ็บมาก
อ่ะแล้วเฮียราคาเฮียราคา
เฮียละ ครับผมบิดบอกรักเหรอ
บิดปุ๊บแล้วจะบอกราคาอะไรยังไง
ต้องบิดก่อนถึงจะบอกรักใช่ไหม
ใช
อ่ะลองบิด
่
ลองบิด
ลองบิดให้ดูหน่อย
เออบิดบิดให้ดู
เออ
บิดทั้งตัวดีไหม
ดีไหม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กลับ เอ
ยังไม่ได้ออกแรงเลย
อ
เนี่ยหนูเรียนมาเยอะนะ
โอ้โห
เก่งเดี๋ยวมาเก่ง
เออ
เออเอา
อะไรขึ้นมาเยอะ
วันนี้รับงานคู่วาเลนไทน์เลยทีเดียว
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับ จริง ๆก็ วันวาเลนไทน์ก็แค่วันวันหนึ่งครับ เพราะว่า
หรอ
ว่าอะไร
ทุกๆวันก็คือ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์อยู่แล้ว
หรือเปล่า
เออ
ไม่หนูจะบอกว่าวันแห่งวันความรักเนี่ยมันมีทุกวันเออวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันสื่อความรักที่แบบว่าเป็นตัวแทนของวันสำคัญอย่างหนึ่งแต่ที่จริงวันความรักมีทุกวันครับผม
อืม อืมแต่วันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
อืม
อยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้า
ทั้งวันเลย
ดีไหมคะดีไหมคะดีไหมคะ
จนหมดวัน
หนูเบื่อหน้าเฮียยังเนี่ย
โอ้โห
ถ้าเบื่อหนูเฮียไปทำหน้าใหม่
เอ
เฮ้
้
ย
ยลงทุนสุด
พูดไปไม่ทำ
พูดไปนะพูดไปนะ
เราเจอหน้าใหม่จริง
ๆเออ
อ่ะหนูเป็นไงลูก
เบื่อยังฮะนุนิว
ถ้าเบื่อไม่อยู่มันโอ้โหสองสามปีหรอกครับ
เออ
สองสามปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนุนิวกับการอยู่ข้างๆเฮีย
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เออ
ก็เรียกว่ายังไงดีล่ะ รัก อ่ะวันวาเลนไทน์รักกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อุ้ยปากหวาน
วันวาเลนไทน์ทั้งทีก็ได้นิดนึง
ครับ
มีได้อะไรยังคะวันนี้ดอกบงดอกไม
วันนี้ล่ะครับ
ยอมไม้อะไรเฮียเฮีย
้
อ๋อ
ได้อะไรบ้างยัง
นั่นสิได้อะไรบ้างอย่าง
เออ
ไม่มีครับ
เนี่ยก็รอซนๆให้ของ
เอา
เออ
ปกติแต่ละปีเฮียจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนุนิว
ปกปกติเฮียก็จะมีของ
เซอร์ไพรส์มาทุกรูปแบบแล้วฮะไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วฮะ
ใช่ครับปกติเฮียมีเซอร์ไพรส์ตลอด
เออ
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 ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็
หรือปีนี้หนูจะเซอร์ไพรส์เฮียกลับ
เซอร์เอ่อ
นู่นเหรอหนูมีเซอร์ไพรส์จริงเหรอ
ให้คืนไง
ไม่มี
เออไม่มี
เฮ้ย
หรือว่าของอยู่ใต้โต๊ะ
เออ
อืมอย่าบอกนะนี่ไงนี่ไง
อย่าบอก ผมเอา
อ่า
ผมจะเอามาซ่อนตอนไหน
ปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ถ้าบอกตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์
เออ
เออ
ค่ำๆนะเราอ่ะ
ใช่ช่วงค่ำๆครับ
เออ ทีนี้ปีนี้จะมีคอนเทนต์ให้เห็นกันให้ดูกันไหมสำหรับสำหรับซีรีส์
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก็มีไลฟ์กับทางบ้านฮะ น่าจะวุ่นวายฮะทั้งยิ่มสองคนเลยครับผม
อยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหมปีนี้อันนี้อยากได้อะไรไหมครับลูก
อยากได้อะไรอยากได้
บ้านไงหนูอยากได้บ้าน
อยากได้เงินครับ
เออ
เออ
เออน่าสนนะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
อยากได้เงินเอาไปซื้อบ้านอ่ะ
เออเท่าไหร่บอกเลข
เออ
เรากิน
ลูกบอก
หนูก็ต้องซื้อ
หลักไม่ไม่
เลขเลย
บ้านไง
เหลืออะไรพี่กิจอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ให้บาทหนึ่ง
โอ้โห
ไปรูดเลยเหรอ
อยากได้สัก
ให้บัตรไปรูดเลยเหรอ
อะไรนะครับ
เฮียเขาจะให้บัตรไปรูด
บาทเดียวก็จะให้บาท
ให้ให้เฮียบอกให้บาทหนึ่ง
บาทเดียวครับ
อ๋อให้บัตร
บาทเดียว
เออ
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
ก็ได้หมดอาเฮียล่ะ
เยอะๆเลย
นี่เพิ่งผ่านตรุษจีนมาด้วยนะเฮียนะรวบยอดไหมฮะ
เออ
จริงๆผมไม่ได้มีเชื้อจีนขนาดนั้นครับผม
อ๋ออันนี้ไม่มีเชื้อเลยนี่ไม่
อ๋อ ไทยแท้ไปเลย
นี่ไม่แท้
แต่แต่ก็อยากมี
ไปเวนั้นเลย
เลย
แต่ก็อยากมีเชื้อครับ
เออ
ก็สามารถให้กันได้ครับผมอังเปาฮะ
ไปเวนั้นเลย ดี
เออแต่ปีนี้โปรเจกต์พวกเราก็เยอะมากเหมือนกันถูกปะ
เยอะฮะเยอะแล้วเป็น
มีอะไรมีอะไรบอก
แล้วเป็นโปรเจกต์ที่หนักด้วยฮะอย่าง Zomvivor เราก็ต้องไปเรียนแบบ skill หลายอย่างครับผมแล้วการถ่ายทำแบบว่ายากด้วยฮะทางทีมงานก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผมนักแสดงด้วย
นิวล่ะลูก
ครับอ๋อใช่ครับปีนี้ก็จริงๆ plan ไว้มีเยอะมากๆเลยครับ plan ไว้ตั้งแบบทั้งปีเลยมีโปรเจกต์ไล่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 เรียงมาเรื่อยๆครับก็
อ่า
เดี๋ยวแต่ว่าโปรเจกต์หนึ่งก็เมื่อกี้ Zomvivor ที่เฮียบอกครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมไปเปรยมาสักพักหนึ่งแล้วครับซิงเอ่อ
อืม
special single ของผม
อ่ากับพี่พอลคิมเหรอ
ใช่ ใช่ครับกับพี่พอลคิมก็อีกไม่นานครับไม่นานก็
อ่า วันนี้เลยไม่ใช่ไม่ใช่เร็วไป
ยังไม่ใช่ครับ
อีกไม่นานหนูไม่มันจะวันนี้ไม่กับพรุ่งนี้เนี่ยแหละ
เออเร็วๆนี้
ไม่ใช่ยังไม่ ยังไม่เร็วๆนี้แต่ว่าอีกไม่นานครับ
เอา อีกกี่ถึงข้ามเดือนไหมลูก
กี่
เอ่ม
เอา
ประมาณครับ
ประมาณอ่าทำไมใช้เวลาทำนานเหมือนกันนะเพลงเนี้ยนิวนิว
ประมาณ ใช่โอ้ยตั้งใจทำมากเลยครับ
เออเออ
ไม่ว่าจะแบบทั้งตั้งแต่ร้องฝึกภาษาแล้วก็ไปร้องไปเอ่อร่วมงานกับพี่พอคิมที่นู่นด้วยไปถ่าย เอ็ม วี ที่นู่นด้วยครับใช่แล้วก็เหมือนเราต้องแบบ
เออ
คุยกันระหว่างทีมเรากับทีมเกาหลีครับใช่ก็ร่วมร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันครับใช่ก็เลย มีการ plan แล้วก็มีการ plan โปรโมทครับอยากจะเลือกช่วงเวลาที่แบบดีที่สุดครับ
อ่าแต่เฮียก็มีนี่มีเพลงประกอบ
ใช่ครับตอนนี้
ละครใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็มีเพลงไปต่อครับผมใช่ครับทางช่อง
เออ
ใช้ไปต่อ
สามครับผมก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร้องนะครับผม
เออ
ฮะผมแล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลผมก็จะมีเหมือนกันตอนนี้เหลือข้อเหลือสองเพลงแล้วครับผมมากำลังตัดสินใจอยู่ว่า
อืม
จะเอาเป็นเพลงไหนครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็ไม่น่าจะ
เออ
ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไม่อยากจำจำกัดเวลาไงเดี๋ยวทุกคนจะเอาละคาดหวังไง
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวมันกดดันเดี๋ยวมันไม่ตรง
กดดันเรา
อ๋อ
ใช่แต่ที่จริงแต่จริงก็อยากออกในช่วงที่เราพร้อมมากที่สุดครับ
เดี๋ยวปล่อยไม่ตรง เออแล้วเพลงคู่กันล่ะฮะจะมีกลับมาทำด้วยกันเมื่อไหร่ฮะ
เพลงคู่
เพลงคู่เหรอครับ
เออ
เพลงคู่เหรอหนูเออหรือแต่งเพลงคู่
ซีซีรีส์ก็ต้องเล่นด้วยกัน
เออ
เออนั่น
ใช่
เรายังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่เราต้องทำด้วยกันอีกเยอะเลยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เออ
เพลงคู่ก็ต้องมีสักวันหนึ่งครับ
นี่
ใช่
อยากไปไปเบื้องหลังกันบ้างยังคะมีความสามารถเยอะขึ้นแล้วอยากจะแบบไป
ผม
ผมไป
ควบคุมทั้งคู่เลยอ่ะไปควบคุมงานเพลง
อยากนะ
อ๋อ
ทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าหมายถึงว่าจะให้ไปจากตรงนี้ ไปอยู่ข้างหลังเลย
ไปเลย
ก่อน
อ๋อ
เพิ่ง
อยู่
ยังไม่
หนูอยู่ไว้ก่อน
ก่อน
ยังไม่ไปครับยังอยู่
เออยังไม่ไปเนาะเออ
ยังอยู่ก่อนครับเพิ่งอยู่มาแป๊บ
เห็นไหม
ทำงาน
เดียวเอง
เดี๋ยวนี้สู้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ไปนะคะไม่ไป
เบื้องหลังบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ไปครับ
ไหนไม่ไปเอออยู่
เลิศแต่อยู่ตรงนี้
ไล่ไปไหนไม่ไป
เอออยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่อยู่ครับ
เออจะมีไหมอยากอยากไปทำอะไรเบื้องหลังที่มันแบบดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำเพลงเองทำอะไรเอง
เออ ไม่เคยทำเหมือนกัน
ก็จริงๆเรื่องเพลงอันนี้ก็ตอนนี้แบบ กำลังเรียกว่าสั่งสมประสบการณ์อยู่แล้วกันครับในอนาคตผมอาจจะแต่งเพลงเองก็ได้
เออ
เออนี่แหละ
นี
ใช่แล้วก็อยากเรียนดนตรีด้วยครับจริงๆ
่
เฮ้ย
ตอนนี้ผมแบบยังเล่นดนตรีไม่ได้นะครับอยากทำได้แบบแค่ร้องเพลงแต่ว่าถ้ามีเวลาตอนนี้แบบคิดไว้แล้วครับว่าอยากเรียนดนตรี
อ๋อ
อยากเล่นอะไรเป็นอันดับแรก
ถ้าอยากเล่นอยากอยากเล่นเอออยากเล่นอยากเล่นอะไรเป็นอย่างแรกเปีย
อยากเรียนเปียโนครับ
เป็น
โน
เปียโนครับอยากเรียนมากเลย
อยากเห็นหนูนิวดีดกีตาร์
หนูน้องเป็นเท่เลยอ่ะ
เป็น acoustic song สักหน่อย
เท่เลยนะครับ
เออเท่ๆเห็นไหม
แต่เฮียอยากเห็นหนูเป่าขลุ่ยอ่ะเป่าขลุ่ยตีพิณ
ตีพินไปเลย
เอาดีไปเลย
เอาตกลงพิน
ดนตรีไทย
เออ
ตกลงพินหรือเอาขลุ่ย
ดนตรีไทยไง คุยแล้วกันคุยแล้ว
เออ หนูเป่าคุยผสมผสานแล้วเดี๋ยวเฮียเขาไปนี่กูเจิ้ง
หนูเรียนไว้สมัยเด็ก เออ
ผสมผสานวัฒนธรรม
ไปทุกทุกชาติเลย
อันนี้ก็น่าเล่นนะไวโอลินถ้าหนูเล่นอ่ะ
เออยังไงยังไง
หนูเล่นทุกอย่างเลยเนาะ
เออไวโอลินไปเนี่ยอีอ่า
เล่นไวโอลิน
หนูไปตีกลองดีกว่า
นั่นไง เออปึ้งปังปึ้งอ่า
กองหนูเคยตีแล้วนี่เฮียไง
ล็อกไปเลยจ้ะ
เลิศ
เออ
อันนี้
อันนี้ไม่ได้
หนูเล่นทุกอย่าง
จบให้น้องเล่นให้ได้
อยากพอแล้วอยากให้เข้าเส้นมันไปเอง
โอเคไหม
เออ
เอออ่ะอ่ะ
โอเคเราจบแล้วหมดแล้วนะ
ฝากอะไรฮะ อ่ะฝากฝากฝากสองคนฝาก
ฝากผลงานฝากผลงานแล้วกันนะ
ผลงานค่ะปีนี้ทั้งปีเลยได้เห็นกันช่ำ
แล้ว
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเสิร์ต ดี เอ็ม ดี Land นะครับผมสามารถมาดูได้มีไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมภายในเดือนนี้แหละวันที่ ยี่สิบเอ็ดวันหนู
ยี่สิบเอ็ดครับที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับผมยี่สิบเอ็ด ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์อีกละ spoil ได้ปะเนี่ย
ๆเร็วๆนี้
เร็วนี้
เราก็จะมีคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวไปดูกันว่า
เออ
จะมีอะไรครับผมก็ฝากด้วยทุกคนเลยครับผมแล้วก็ฝาก
อืม
Zomvivor ด้วยครับตอนนี้ก็ผ่านมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงด้วยเพราะว่าสุดจริงเรื่องนี้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ซิงเกิลผมก็เร็วๆนี้นะครับผม
อืม อืม นี่
อย่างที่บอกไม่อยากจำกัดเวลาตัวเองฮะพร้อมอะไรเดี๋ยวผมก็จะให้ทุก
ได้เห็นกัน
spoil แล้วก็ออกมาเรื่อยๆครับผม
อ่ะนุนิวละฮะนุนิว
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากรอข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับซีรีส์คู่ของผมกับเฮียครับก็เดี๋ยวจะตามมาหลังจากซีรีส์
จ้ะ
Zomvivor แน่นอนครับแล้วก็ฝากเพลงของผมด้วยครับล่าสุดก็เพลงเอ๊ะ
อืม
ยังอยากให้เปิดฟังน้องเอกันบ่อยๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะปล่อยมาสักเอ่อสักแป๊บหนึ่งแล้วครับอยากให้เปิดฟังบ่อยๆแล้วก็ฝากรอ
อ่า เออเออ
Special Single ที่
ครับ
ผมได้ร้องกับพี่พอคิมศิลปินชาวเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็ฝากซิงเกิลหลังจากนั้นด้วยครับมีหลายเพลงเลย
จริงๆอ่ะเอ้ยนุนิวอย่างล่าสุดเพลงเอ๊ะมันโดนเอาออกจาก TikTok
อ๋อ
เออถามอีกนะได้ไม่รู้ในฐานะที่เป็นนักร้องทั้งคู่อะไรเงี้ยมันตอนนี้มันมีเขาแบบ เรียกอะไรเขาเอาถอดหลายเพลงออกอะไรอย่างเงี้ยมีผลกระทบไหมเพราะว่าหลายคนก็ใช้สื่อแบบในแอปพลิเคชันนี้เอาไว้แบบโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เห็นเห็นเหมือนกันครับ แล้วก็รับรู้เหมือนกันแต่ว่า อืมก็ เราก็ทำอะไร
มันมี
ก็คง
ทำมันไม่
ผลกระทบ
ทำอืม
ได้เนาะ
กับตัวเราบ้างไหมอ่ะกระทบกับเราบ้างไหม
ใช่ครับ อะไรนะครับ
เรามันมันมีผลกระทบกับเราบ้างไหม
กระทบไหมลูกกับการโปรโมทเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่า อืม กระทบไหม กระทบไหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับใช่เพราะว่าแฟนๆก็ยังยังเปิดฟังอยู่
เออ
แล้วผมก็ยังได้แบบยังได้ร้องให้แฟนๆฟังอยู่ด้วยแฟนๆก็มีขอไปตามเอ่อวิทยุ
อ่ะ เออ
คลื่น
คลื่นวิทยุต่างๆใช่ครับ
อ่า ก็คือช่วงนี้ก็คือใช้ช่องทางอื่นไปก่อนในการฟังโปรโมท
ใช่ครับ ใช่ก็คงต้องใช้ช่องทางอื่นรอไปก่อน
อ่าโอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณทีนะ
อ่ะไม่เป็นไร
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อใจหาองครักษ์
จริงเหรอ
ไปไหนจะพาไปไหนจะพาน้องนิวไปไหน
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้คู่กันนิดนึงนะ
นี่ฮะ
แล้วเลยวันโลก
คะ วาเลนไทน์วาเลนไทน์นิดนึงอ่ะเร็วเฮีย
เกิดได้แล้วเลยวัน จริง
หนึ่งหวานหวานจุ๊บ
โอ้ยน้องแมวน่ารัก
ฉันเต้นจนนุนิวอึ้งวันนั้นอะ
ป่ะ
พี่ซีพี่